สวัสดีค่ะ หวยลาวพัฒนานะคะ ผลออกที่ผ่านมานะคะ ผลออกวันที่ 27 นะคะ วันลอยกระทงพอดีเนาะ ผลออก 96 55 08 นะคะ ของเรามาอะไร ก็น่าเสียดายเนาะ เลขฝันเรา 09 นะคะ มา 08 เนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ ไม่อยากจะเขียนให้ดูเลยนะ สูตรมาตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เอาตามสูตรเนาะ เพราะว่า คือสูตรมายังไงก็คือก็ต้องขออนุญาตตามนั้นนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงก็บุญดวงวาสนาของตัวเรานี่แหละเนาะ พูดถึงว่าเนาะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะคะ ในการรับชมเนาะ เดี๋ยวเอาสูตรคุณยายก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวที่คุณยายเจาะเน้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคะ ที่คุณยายเจาะเน้นก่อนนะคะ วันนี้คุณยายให้เด่นนะคะ มี 1 และ 9 นะคะ เด่น 1 และ 9 สูตรคุณยายนะคะ คุณยายให้มา 14 นะคะ 14 18 19 นะคะ คุณยายให้มา 14 18 19 66 56 23 89 90 นะคะ คุณยายให้มา ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ คุณยายให้เด่น1และ9นะคะ สูตรเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปแคปดูเนาะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้ดูนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะอยากดูสูตรนะคะแต่ว่าสูตรคุณยายแอดชอบคุณกับคุณยายอยู่นะคะ ก็ จะมี65แล้วก็23นะคะ ที่ แอดชอบกับคุณยายนะคะ มาดูสูตรแอดรีนะคะ สูตรแอดรีที่มานะคะ สูตรแอดรีที่มามี5มี0มี8มี3มา4ตัวนะคะ นี่คือสูตรแอดนะคะ แอดให้ เด่นนะคะ ใครที่ชอบเด่นนะคะ ก็จะมี3และ5นะคะ ตัวฐานนะคะ รอบนี้ ที่แอดเอามานะคะ เด่นสุดๆนะคะ แต่แอดชอบสุดๆนะคะ แอดชอบสุดๆเลยนะคะ ก็จะมี05นะคะ05แล้วก็35นะ นี่คือที่แอดชอบนะคะ ตามสูตรนะคะ ระวัง30ด้วยเนาะ ที่แอดชอบนะคะ ฝันก็ยังคงฝันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ยังฝันอยู่นะคะ อันนี้คือเลขฝันของแอดนะ ชอบก็ตามนะคะ คือใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะ ก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นแนวทางเนาะก็ ทุกครั้งที่ชมแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งด้วยนะคะ ในการรับชมเนาะ แต่ให้ชอบสุดๆก็คือชุดนี้เลยนะคะ เพราะว่า ชุดนี้จะมาตรงกับ เลขฝันของแอดนะคะนี่ นะคะ ฝันนะคะ ฝันว่า ฝันว่าสาดน้ำนะคะ สาดน้ำไปอ่ะ น้ำที่อยู่ในขันในจก ที่อยู่ในขันหรือว่าอะไร สาดไอ คือสาดไปเนาะใช่ไหมถูกไหม เขาใช้ศัพท์นี้ไหม ก็คือ ตัวเลขมีเยอะแยะมากแล้วก็มาถูกตัวนี้นะคะ สูตรคุณยายก็ระวังด้วยนะคะสูตรคุณยายก็ แอดก็ชอบกับคุณยายอยู่นะคะ65แล้วก็223 32เนาะอันนี้ก็เป็นความชอบนะคะ แต่ละสูตรแต่ละท่านแต่ละเซียนนะคะ เราก็จะมีบุญสัมพันธ์นะคะพูดถึงว่าเราก็จะ มีโชคกับท่านนะคะพูดถึงว่าเนาะ อ่ะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ ชัดดีไหมคะตัวเลขนะตัวเลขสวยๆเนาะวันนี้เนาะ เพราะว่าสมุดเล่มใหม่ <laughs> สมุดเล่มใหม่นะคะท่านผู้ชมขาก็จะ ออกมาก็จะดูตัวเลขสวยๆหน่อยนะคะ อ่ะ เด่นนะคะ3และ5นะคะ แต่ว่าที่แอดจับมาเนาะ3ก็จะมี30 35แล้วก็05นะคะ แต่บางครั้งคือสูตรมาแบบ มา5มา0มา8มา3แบบนี้ก็คือ ความชอบของตัวเองก็คือ ชอบชุดนี้มาตรงกับเลขสูตรนะคะ แต่ว่าก็คืองวดที่ผ่านมาผลออกนะคะ965508นะคะ ใครชอบก็ตามเด้อเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะที่มาชม สูตรหวยคุณยายกับ สูตรหวยแอดเรนะคะสูตรคุณยายก็จะขึ้นตีคู่มานะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลงหวยลาวเสร็จเราก็ หวยรัฐบาลเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่มาติดตามนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเอา งวดที่ผ่านมาเนาะก็โอ้ยน่าเสียดายจริงๆนะคะเพราะว่า ไปทำบุญมาเนาะก็ โชคดีนะคะท่านผู้ชมขา หวยลาวพัฒนานะคะวันนี้เนาะ